สวัสดีตอนเช้านะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูการฉีดฮอร์โมนนะครับ ซึ่งการฉีดฮอร์โมนแนะนำว่าให้ฉีดช่วงเช้านะครับ ในช่วงที่น้ำค้างนะครับ ยังไม่แห้งนะครับ ที่มีน้ำค้างเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าพอแดดออกนะครับ พอแดดออกน้ำค้างเนี่ยที่เห็นเกาะอยู่ในใบก็จะโดนต้นไม้ของเราดูดซึมซับกินไปนะครับ มันทำให้มันได้รับ ฮอร์โมนเต็มที่นะครับ ในขณะที่เราฉีดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามัน ไอของฮอร์โมนที่เราฉีดเนี่ยเกาะเต็มใบนะครับ เกาะเต็มใบ พอเจอแดดมันก็จะดูดซึมซับตัวนี้ไป ไม่เหมาะที่จะฉีดในช่วงกลางวันหรือว่าในช่วงที่แดดมันร้อนมากๆนะครับ ตัวฮอร์โมนที่เราฉีดในวันนี้นะครับ จะเป็น น้ำตาลทางด่วนนะครับ น้ำตาลทางด่วน ถ้าใครที่จะไปซื้อก็สอบถามตามร้านขายยาขายปุ๋ยได้นะครับ เป็นน้ำตาลทางด่วนครับ ชื่อนะครับ วันนี้เดินฉีดคนเดียวนะครับ ไม่มีคนลากสายนะครับ จะลำบากหน่อยนะครับ ถือกล้องไปด้วยมือหนึ่งแล้วก็เปิดสายไปด้วยนะครับ เนี่ยมือหนึ่ง เปิดไปด้วยนะครับ จริงๆอ่ะใช้ฉีดแบบไม่ต้องแบบ เยอะขนาดนี้นะครับ แต่ว่าผมลำบากนะครับ เดินถือกล้องอยู่คนเดียวนะครับ ลำบากหน่อยนะครับ ต้องลากสายด้วยนะครับ จริงๆเดินเร็วเลยนะครับ ขอแค่มันเจอละอองนิดหน่อยนะครับ เป็นน้ำตาลทางด่วนนะครับ แล้วก็ใช้ผสมกับฮิวมิกนะครับฮิวมิก ตัวนี้เป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ ช่วยให้พืชของเราเนี่ย มันดูดซับ ธาตุอาหารได้ดีมากนะครับ แล้วก็ ใบ ฝรั่งของเราเนี่ยที่มันเราห่อฝรั่งเยอะๆเนี่ย ที่มันเริ่มโทรมแล้วเนี่ย จะเปลี่ยนสีให้เป็นสีเขียวเข้มขึ้นนะครับ ตัวนี้ช่วยได้ดีมากนะครับ ผมชอบมากเลยสำหรับฮิวมิกนะครับ จริงๆเขาฉีดที่โคนนะครับ แต่ก็สามารถฉีดที่ใบได้ วันนี้เราไม่ได้ผสมสาหร่ายนะครับ การฉีดทุกอาทิตย์เนี่ยต้องผสมสาหร่าย แต่ว่าสำหรับสาหร่ายวันก่อนผมฉีดไปแล้วนะครับ รอบที่แล้วผมฉีดไปแล้ว แล้วก็ รอบที่แล้วเนี่ยผมผสมกับ แคลเซียมโบรอนนะครับ รอบนี้ก็เลย ใช้ฮิวมิกผสมกับน้ำตาลทางด่วนนะครับ จริงๆสารที่ผสมกันเนี่ยไม่ควรผสมหลายตัวนะครับ2ตัว3ตัวไม่เกินนั้นนะครับ ต่อครั้งนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยผสมแค่2ตัวเท่านั้นนะครับ แต่ละรอบ ถ้าเราผสมเยอะมีโอกาสที่มันจะตัดกันได้นะครับทำให้ประสิทธิภาพของ สารที่เราฉีดไปเนี่ย มันได้ผลไม่เต็มที่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยแนะนำว่าฉีดไม่เกิน 2-3 ตัวต่อการผสม1ครั้งนะครับ รอบนี้ก็ใช้น้ำตาลทางด่วนนะครับ ผสมกับฮิวมิกนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ในช่วงนี้หน้าร้อนนะครับหลังจากที่ฝนตกผ่านไป ก่อนหน้านี้ประมาณ2 วัน 3 วันนะครับช่วงนี้หมอกก็เลยลงเยอะหน่อย ตอนนี้ฝรั่งของผมเนี่ยพันธุ์เป็นพันธุ์ผสมนะครับพันธุ์แทรกเข้ามานะครับเป็นแป้นนะครับแป้นเนี่ยรสชาติไม่ดี รสชาติไม่ดีไว้ ไปเชื่อมนะครับ ไปเชื่อม ต้นที่ผมซ่อมใหม่นะครับอยู่ฝั่งโน้น ตอนนี้กำลังโตเลยนะครับกำลังโตเลย เนี่ยต้นเล็กนะครับที่ซ่อมใหม่ อีกประมาณ2 เดือนก็น่าจะเริ่มไว้ดอกได้แล้วนะครับต้นเล็กๆขอให้กิ่งก้านแข็งแรง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องฮอร์โมนฉีดบำรุงฝรั่งนะครับ หรือแม้กระทั่งชมพู่นะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ มีหลักๆอยู่แค่ 3-4 ตัวนี่แหละครับ ก็มี1ก็คือสาหร่ายนะครับขาดไม่ได้2ก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับขาดไม่ได้จริงๆนะครับ รวมถึงชมพู่ด้วยนะครับเนี่ย3นะครับน้ำตาลทางด่วนนะครับตัวนี้นี่ เป็น ตัวทีเด็ดเลยนะครับ แล้วก็ฮิวมิกนะครับฮิวมิกเนี่ย ขาดไม่ได้นะครับ ฉีดเยอะยิ่งดีนะครับฉีดบ่อยยิ่งดีสำหรับฮิวมิกนะครับ โอเคครับไว้พูดคุยกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลากสายก่อนนะครับโอ้โหยาวมากนะครับ100 กว่าเมตรนะครับเนี่ย100 กว่าเมตร ลำบากหน่อยนะครับดึงแขนเดียว แล้วก็ถือกล้องอีกแขนหนึ่งนะครับ ไว้พูดคุยกันในคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ